Welcome to เอส อี Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่ง นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญมาพูดคุยในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ ยินดีต้อนรับอาจารย์นันทพัฒน์โตพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะพี่หยุนพบกันอีกแล้วเนาะกับช่วงไลฟ์สไตล์วันนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้เราก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ มาแบ่งปันและเล่าสู่คุณผู้ฟังนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ เรื่องของขยะนะคะ แต่ก่อนอื่นจะถามน้องกิ๊กก่อนเลยว่าปกติแล้วนะคะ ทานอาหารเนี่ยแต่ละมื้อทานหมดไหมคะ ทานข้าวหมดไหมคะ
เป็นอันนี้ต้องตอบด้วยความภาคภูมิใจว่าเป็นคนนอกจากจะทานหมดแล้วยังไม่พอด้วย <laughs> ต้อง
ต้องมีเบิ้ลใช่ไหมคะ
เติมใช่ต้องเติมใช่ค่ะแต่
ต้องมีเติม ค่ะ
แต่ก็คือจริงๆเป็นคนทานอาหารเนี่ยทานหมดอยู่แล้วพอชั่นหรือว่าถ้าไม่ถ้าถ้าเกิดว่าวันนี้กินไม่หมดจริงๆอ่ะจะตั้งก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ
แล้วเก็บไว้เนี่ยเอา
เออ
เอามาทานไหมคะ หรือว่ารอจนหมดอายุแล้วก็ทิ้งไป
เอาจริงๆก็อ่ะมีความนิสัยไม่ดีเหมือนกันบางทีเก็บไว้แล้วลืม <laughs> บางครั้งลืมอะนะคะแต่ว่าส่วนมากมันจะไม่ได้เหลือเก็บก็อ่ะถือถือว่าอาจจะเจ้าๆกันไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเป็นคนทานเยอะเนาะจริงๆจริงๆก็จะไม่ไม่ค่อยเหลือค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ่ะถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือแสดงว่าน้องกิ๊กเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วแค่เราทานอาหารหมดเนี่ยเราก็ช่วยลดลดโลกร้อนได้
อืม
นะคะ
ถ้าพูดเกริ่นมาขนาดนี้แล้ววันนี้ต้องเป็นเรื่องของขยะอาหารแน่นอนเพราะเพิ่งพูดไปว่าเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องขยะแล้วก็
ใช่
ถามเรื่องอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของราในอาหารใช่ไห่มคะว่า
ใช
เอ้ยมีราแค่ไหนเราจะทานอาหารชนิดนั้นได้หรือไม่ได้หรือควรจะทิ้งหรือว่าบางชนิดเนี่ยสามารถตัดออกสักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ
อ๋อทิ้งอืม
แล้วก็สามารถทานได้ ทีนี้เนี่ยถ้าอาหารเราเป็นราแบบนี้ค่ะ มันก็จะเกิดขยะอาหารด้วยใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คืออันนั้นก็คือกรณีที่อาหารมันเน่าเสียแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เราทานอาหารหรือว่าเราซื้ออาหารมาเยอะๆนะคะ
อืม
ในขณะที่เราหิวแล้วเราทานไม่หมดเนี่ย บางท่านก็คือทิ้งเลย มันก็จะเป็นขยะเหมือนกันนะคะ ซึ่งอ่ะจริงๆแล้วแค่แค่เฉพาะอาหารที่เราทานไม่หมดนะคะ ก็เป็นขยะแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าภาชนะต่างๆ หรือถุงพลาสติกต่างๆที่ห่อหุ้มอาหารมาเนี่ย ก็เป็นขยะเหมือนกัน นะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ อย่างบทความนะคะ อันนี้คือเราก็หยิบยกมาจากบทความในเพจวิตามินดีนะคะ
อ่า
ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราเหมือนกันนะคะ อ่า ขยะอาหารหรือว่า food waste เนี่ยค่ะ เป็นกองขยะที่ถูกซ่อนไว้ เขาพูดมาแบบนี้นะคะ
อืม
ก็คือว่าเทคโนโลยีนะคะ มีความก้าวหน้านะคะ ในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย กำลังทำลายความสมดุลของสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สร้างขยะอย่างมหาศาลเลย จนกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้นะคะ ร่วมกัน แต่ว่านอกเหนือจากปัญหาขยะพลาสติกนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่ทุกคนนะคะทราบอยู่แล้ว แล้วก็เราก็พยายามรณรงค์กันเนาะ ลดการใช้พลาสติกนะคะ
อืม
ใช้ถุงผ้า หรือว่าเดี๋ยวนี้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยก็งดการให้ถุงพลาสติกแล้วนะคะ หรือว่าบางร้านเนี่ยก็เปลี่ยนจากการใช้หลอดพลาสติกมาใช้เป็นหลอดกระดาษหรือว่า
ใช่
ไม่มีหลอดบริการนะคะ หรือบางร้านเนี่ยจะต้องนำแก้วไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการช่วยลดปัญหาขยะเหมือนกัน เพราะว่าโดยเฉพาะพลาสติกเนี่ยใช้เวลาในการย่อยสลายนะคะ ค่อนข้างนานนะคะ
อืม
แล้วก็ที่คนส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามไปนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องของ เอ่อ ขยะอาหารนะคะ เพราะว่าอาจจะยังไม่เข้าใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากการที่เราเทอาหารนะคะ ในจานทิ้งลงถังขยะนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้กัน
อ่ะ
นะคะ
ก็อย่างที่พี่หญิงว่าเนอะเออพอฟังฟังดูนี่มันก็กลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวซะจนมองไม่เห็นอย่างที่คุณบอกว่าตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ปีเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
สามสี่ ปีมานี้เนาะเราทั่วโลกเนี่ยให้การตื่นตัวกับเรื่องของการลดปริมาณคาร์บอนแล้วก็เรื่องของการอ่าลดปริมาณขยะพลาสติกเนี่ยมากๆเลยแล้วก็มีการตื่นตัวกันในเรื่องของอ่าการลดขยะพลาสติกที่ลงไปอยู่ใน
ค่ะ ทะเล
มหาสมุทรเนื่องจากว่าเราเริ่มให้ความรู้แล้วก็เริ่มมีความรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอ่ะหรือว่ามีความเขาเรียกว่า
อืมค่ะ
awareness หรือว่าความตระหนักถึงอันตรายที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของโลกร้อนแต่มีเรื่องของอ่าวิถีชีวิตของท้องทะเลที่เราเห็นกันมากมายเนาะว่าจะเป็นเรื่องของปะการังเรื่องของสัตว์น้ำหลายๆคนก็เลยบริษัทหลายๆบริษัทแล้วก็ทางภาครัฐแล้วก็ทางภาคเอกชนเองเนี่ยก็จะตื่นตัวเรื่อง carbon emission เป็นพิเศษ
ค่ะ
ว่านี่แหละก็คือจะเป็นสาเหตุหนึ่งในเรื่องของโลกร้อนเนื่องจากการผลิตขยะพลาสติกแล้วก็การใช้พลังงานมหาศาลในการย่อยสลายหรือว่าจัดการขยะพลาสติกทั้งรีไซเคิลหรือว่าทั้งการทำลายเนาะซึ่งพลาสติกชิ้นหนึ่งก็ใช้เวลาสามร้อยปีเลยกว่าจะสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเนาะแต่ว่าพอปัจจุบันมานี้เนาะเรามีการตื่นตัวเรื่องของอาหารมากขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะคุณผู้ฟังรายการของเราเนี่ยซึ่งเราพยายามเลือกสรรเนาะเรื่องของไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกเราพยายามใช้
ใช่ค่ะ
ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าจะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรเนี่ย เอามาให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันใกล้ตัวและสามารถทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เราก็พูดกันมาเสมอเลยว่าเราเป็น smart consumer หรือว่าเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาด เราก็เลยย้อนกลับมาดูนอกจากจะเลือกกินเลือกใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แล้วเนี่ย วันนี้เราก็เลยเลือกมาถึงเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งที่เราเลือกทานและเหลือด้วยอ่าเพราะว่าหลายคนก็อย่างหลายคนก็ไม่ทราบแล้วอย่างตัวดิฉันเองทานแล้วเหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ลืมแล้วก็เป็นไงคะก็ทิ้งไปเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะบางครั้งหมดอายุใช่ไหมคะ
ก็มันเสียแล้วนี่ <laughs> เออใช่เราไม่ได้ตั้งใจ
อาแต่ถ้าว่าถ้าเราทานหมด สมมุติว่าทานวันนี้แล้ว วันถัดไปเรามาทานแบบนี้ค่ะ เราก็ช่วยลดปัญหาขยะได้เนาะ
อ่าใช
เพราะว่า
่
จริง ๆ แล้วแค่ แค่เฉพาะบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ค่อนข้างมากแล้ว ทีนี้ตอนนี้น่ะค่ะ คือ เอ่อ จากสถานการณ์ปัญหาขยะน่ะค่ะ เริ่มกลายเป็นประเด็นใหญ่ทั่วโลกเลยนะคะ ทุกประเทศก็กำลังร่วมมือกันในการลดการสร้าง อ่า ขยะจากอาหารนะคะ เพราะว่า เอ่อ น้องกิ๊กคะ เชื่อไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เรา เราจะเห็นว่ายังมีหลายประเทศเนาะที่ขาดแคลนอาหาร นะคะ
อืมใช่
และเราเองก็คิดว่าจริง ๆ แล้วอาหารเนี่ยผลิตมาไม่พอกับคนทั้งโลกหรือเปล่า นะคะเราอาจจะมีความคิดแบบนั้น
อืม
แต่จริง ๆ แล้วเขาบอกว่า เอ่อ แท้จริงแล้วเนี่ยอาหารที่ผลิตออกมานะคะ เพียงพอสำหรับคนทั้งโลกนะคะ เพียงแต่ว่าไม่สามารถส่งไปถึงมือผู้ที่ต้องการหรือว่าขาดแคลนอาหารได้นะคะ อาหารส่วนที่เกินเนี่ย ทีนี้พออาหารที่ไปไม่ถึงใช่ไหมคะ ที่เราผลิตมาให้คนทั้งโลกได้แล้ว พออาหารไปไม่ถึง มันก็จะมีอาหารส่วนเกินนะคะ ที่เกิดการเน่าเสียแล้วก็ถูกทิ้ง แล้วก็สร้างมลพิษนะคะ ที่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการสร้างแก๊สเรือนกระจก นะคะ ก็จะเป็นพวกแก๊สมีเทน แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ
ใช่ก็คือ
ที่ออกมาจากขยะอาหารพวกนี้
ก็คืออาหารที่เน่าเสียนั่นแหละเนาะเป็น carbon composition เนาะเมื่อเวลาย่อยสลายหรือว่าก็คือมันก็เป็นอาหารหลายคนก็คิดว่าการที่เราทานอาหารไม่หมดหรือว่าทำผักผลไม้ปอกปอกเปลือกนั่นนี่หรือว่าใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยนะคะเวลาปรุงอาหารหรืออย่างเงี้ยคิดว่าแค่เราแยกขยะแล้วนำไปปล่อยให้มันย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเนี่ยก็คิดว่าเพียงพอแล้วแต่หารู้ไหมว่าหากมันมีจำนวนมากๆและต้องไปอยู่ในบริเวณเดียวกันรวมตัวกันแล้วเราไม่สามารถเราไม่จัดการให้มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
decompose หรือว่าย่อยสลายได้ถูกต้องโดยคำนึงถึงเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซมีเทนที่เกิดจากการหมักหมมของสารอินทรีย์
ค่ะ
ก็จะทำให้ก๊าซเหล่านี้เข้าไปอยู่ในชั้นบรรยากาศซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นก๊าซสำคัญในการผลิตก๊าซเรือนกระจกนั่นเอง
อืม ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะย่อยสลายง่ายยัง อย่างไรก็ตามเนาะแต่ว่าอาจจะใช้เวลาไม่มากก็จริงเมื่อเทียบกับขยะพลาสติก
อืม
แต่ว่าเมื่อมีปริมาณมากๆเนี่ยค่ะผลกระทบเนาะก็
อืม ใช่
ก็ใหญ่เหมือนกัน
กลายเป็นก๊าซพิษได้เลยนะคะก๊าซมีเทนเนี่ยอืม
นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ซึ่งในขณะที่ตอนนี้นะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ ก็พบปัญหานี้เช่นเดียวกันนะคะ โดยขยะอาหารนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังนะคะ ได้ยินตัวเลขแล้วอาจจะตกใจ เพราะว่าเราอ่านมาเราก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะว่าประเทศไทยพบปัญหา นี้นะคะ ขยะอาหารคิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด
โอ้โห
นะคะ
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่
นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นขยะอย่างอื่น่แค่
ใช
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ขยะอาหารเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้บุฟเฟ่นะ คนแห่ไปทานบุฟเฟ่นะคะ
อืม
มีการแชร์อาหารเราเห็นเราก็อยากทาน ที่พอเราไปอาจจะสั่งมาเยอะนะคะ อาจจะไม่ดูกำลัง <laughs> กำลังในการทานของเราได้
ใช่
มันก็เลยเกิดเป็นขยะนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้น่าตกใจมากๆ และเราควรจะต้องตระหนักแล้วก็ช่วยกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษนะคะ ซึ่งขยะส่วนใหญ่นะคะ ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้น้อยนะคะ เนื่องจากว่าการแยกขยะที่ไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะคะ พวกเราไม่ค่อยแยกขยะกันนะคะแล้วก็การจัดการขยะที่ใช้การฝังกลบนะคะ
ใช่ อ่าก็ ก็ถูก
เอ่อ ฝังกลบรวม แล้วก็ไม่มีระบบการจัดการ เอ่อ การสุขาภิบาลนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ นี่ก็เลยเป็นปัญหาเหมือนกัน
อ่า ก็อย่างที่บอกว่าหลายคนเข้าใจว่าเพียงแค่บางคนคิดว่าแยกขยะให้ถูกก็จบแล้ว หรือว่าคิดว่าในเมื่อมันย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่อย่าลืมว่าเนี่ยเหมือนที่พี่หยุ่นพูดเมื่อกี้เลย การจัดการขยะที่ใช้การกลบรวม ถ้าไม่มีระบบจัดการที่ถูกสุขาภิบาล อย่างที่บอกว่าหลายคนไม่ทราบว่า process หรือขั้นตอนหลังจากที่มันมีการย่อยสลายเนี่ย มันมีอะไรกลับคืนสู่โลกมาบ้าง หมายถึงทุกคนรู้เนาะ เรารู้ว่าสสารไม่มีการหายไป มีแต่เปลี่ยนรูป แน่นอนว่ามีการย่อยสลาย
ค่ะ
แต่ว่ามันแสดงว่ามันเปลี่ยนจากรูปเดิมไปเป็นรูปอื่น ก็แสดงว่าอาจจะต้องมี by product หรือสิ่งที่เราเรียกว่าผลที่ อ่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตามมาจากกระบวนการย่อยสลาย ซึ่งหลายครั้งหลายคราเรียกว่าได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระบวนการการกลบฝัง หรือว่าสิ่งที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติที่เราพูดถึงเนี่ย เศษอาหารเนี่ยสำคัญ เศษอาหารซากพืชซากสัตว์ คิดว่าแค่กลบดินฝังเฉยๆก็พอ หรือคิดว่าแค่กองกองแผ่ๆขยะขยะบนดินเอาไปไว้ใต้รากไม้ต้นไม้ก็พอ จริงๆไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะอาจจะโอเค ถ้าเกิดว่ามันเป็นการอ่ะสับมีคะน้าอ่ะเลือกใบแก่ออกไม่กี่ใบแล้วเอาไปใช้เป็นเหมือนปุ๋ยอินทรีย์ใน
ปุ๋ยค่ะ
พืชผักสวนครัวของเรา
ในครัวเรือน ค่ะ
ซึ่งปริมาณมันจะไม่เยอะค่ะพี่หยุน แต่พอเราพูดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของขยะจากทั้งร้านอาหารจากร้านบุฟเฟ่จากอุตสาหกรรมครัวเรือน มันมีปริมาณเป็นตันๆ ถ้าใช้การฝังกลบแบบไม่มีการคำนึงถึงสุขาภิบาล
ใช่ค่ะ
ไม่มีการคำนึงถึงระบบจัดการของเสียที่ตามมาเนี่ย ก็จะเกิดมลภาวะได้ทั้งทางอากาศและในดินในน้ำ
ค่ะ
คือนี่แหละที่เขาบอกว่ามันกลายมาเป็นปัญหาที่ ทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นมลพิษ แล้วก็สุดท้ายก็จะย้อนกลับมาที่ตัวเราเองนั่นแหละเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างที่น้องกิ๊กบอกนะคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่อาหารจากครัวเรือนเท่านั้นนะคะ มันยังมีจากการจำหน่ายอาหารในร้านค้าปลีกนะคะ
ใช่
หรือว่าในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ
อืม
ก็จะมีแล้วก็อาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ อาหารที่ใช้เพื่อปรุงแต่งจานอ่ะอันนี้สำคัญนะคะ อาหารที่ใช้ปรุงแต่งจาน อย่างถ้าเราไปทานอาหารในโรงแรมแบบนี้ค่ะ เขาจะมีการจัดจานมาอย่างสวยงามนะคะซึ่งบางครั้งอาจจะมีดอกไม้
อืม
มีใบตอง มีอะไรที่ตกแต่งมานะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยทานไม่ได้ บางอย่างทานไม่ได้เนี่ย ก็จะเป็นการสร้างขยะขึ้นมานะคะ ในภาคการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมก็จะมีจากกระบวนการผลิตที่มีวัตถุดิบเหลือใช้ แล้วก็การจัดเก็บวัตถุดิบที่ไม่ดีนะคะ จนทำให้เกิดการเน่าเสียด้วยนะคะ
อืม แล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมว่าเอ่อ นอกจากร้านค้าปลีกแล้ว อีกอย่างที่ที่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงก็คือห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆถึงวันหนึ่งที่เราเห็นว่ามีอาหารเนาะเวลาเราพูดคุยใช
ค่ะ ใกล้ห้างจะปิด่
พูดคุยว่าจะมีจะมีเรื่องของการพยายามที่จะนำอาหารเนี่ยมาลดราคาหรือว่าเอาตัวที่ใกล้หมดอายุมาลดราคาจริงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันไม่มีคุณภาพแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะว่าบางอย่างเนี่ยมี short shelf ก็คือมีเขาเรียกว่ามีอายุบนอ่า shelf เนี่ยค่อนข้างสั้น เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาถึงมีการรณรงค์ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกซื้อของที่ อยู่บริเวณด้านหน้าของชั้น เพราะว่ามีการจัด
ค่ะ
ชั้นเนี่ยปกติชั้นตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะจัดโดยการนำสิ่งของที่ใกล้จะหมดอายุก่อนเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ใกล้จะหมดอายุหรอกเรียกเรียกได้ว่ามีผลิตมาก่อนเนี่ยเข้าข้างหน้าเพื่อที่เราจะได้
ผลิตมาก่อน ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการจัดการ
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นการจัดการขยะในอนาคตแล้วก็เป็นการจัดการผลิตภัณฑ์ที่อ่ะผลิตออกมาตามล็อตตามล็อตแต่ก็จะมีอย่างนึงที่เราสังเกตเห็นซึ่งมีเป็นความ Asian มากๆเลยอันนี้อันนี้ต้องต้องเล่าเพราะว่า ตัวเองก็เป็นบางทีนะคะสังเกตว่าจะเป็นคนเอเชียที่ชอบหยิบของจากชั้นชิ้นในๆเป็นไหม
อ่าไม่ไม่หยิบจากชิ้นแรกอย่างสมมติว่าเขาเรียงไว้เรียงกระป๋องไว้นะคะ
เวลาซื้อของ ใช่ ใช่
ซึ่งเขาจะเรียงแบบจากล็อตที่ผลิตก่อนนะคะมาก่อนแล้วเวลาเขาเติมสต็อกเขาก็จะเอาไอ้ล็อตที่ผลิตหลังเนี่ย
ใช่ถูกต้อง เขาก็จะเติม หลัง อืมมาต่อ
มาต่อท้ายแต่เราจะไม่หยิบกระป๋องแรกเราจะไปหยิบสามสี่
ใช่ อ่าถูก
เพื่อเพื่อจะได้ล็อตใหม่
<laughs> ใช่ใช่
ซึ่ง อาจจะเป็นความไม่รู้ว่า
ใช่อืม
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่อยู่กระป๋องแรกมันก็สินค้าก็ยังคุณภาพดีอยู่เพียงแต่ว่ามันเป็นการจัดการซึ่งเราอาจจะขาดความเข้าใจตรงนั้น
ใช่คุณภาพเหมือนกันใช่ ใช่อาจความเข้าใจตรงนี้หลายคนไม่ทราบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปหยิบแบบนั้นโดยที่เรายังไม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนนะคะเราอาจจะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติก่รรมเรานะคะว่า
อืม อืม ใช ใช่
โอเคเราหยิบ ตัวแรกก่อนนะคะเพื่อที่อาหารเนี้ยหรือว่าของใช้เนี้ยจะไม่เสียไม่หมดอายุและเราก็จะช่วยการลดขยะด้วยนะคะ
อืม ใช่และกลายเป็นเป็นขยะ ถูกต้อง คือหลายอย่างเนี่ยมันยังมีอายุอีกเยอะเลย แต่ว่า
ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็คือจะเลือกของที่อ่ะเผื่ออายุไว้หน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อของเนี่ยทั้งในในด้านของผู้บริโภคและผู้ผลิตเองเนี่ยเราควรซื้อของทีละ
ค่ะ
เหมาะสมกับการหมุนเวียนใช้ของเรา
กับการใช้
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรามันไม่ได้เป็นการตุนของในลักษณะที่เป็นของภัยพิบัติ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราซื้อของเข้าบ้านเนี่ยหลายคนทุกบ้านเนี่ยรู้คุณแม่อ่าคุณแม่หรือว่าคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านท่านใดที่ทำหน้าที่ตรงนี้จะทราบดีว่าบ้านเรานั้นวันอ่าเดือนหนึ่งเนี่ยใช้อะไรเท่าไหร่เดือนหนึ่งต้องไปอ่าซูเปอร์กี่ครั้งต้องซื้ออะไรกี่ครั้งทราบดี
ค่ะ
นอกจากจะเป็นเรื่องของการจัดการการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แล้วยังเป็นเรื่องของการจัดการเงินด้วยถูกต้องใช่ไหมคะเป็นการวางแผนล่วงหน้าหลายคนเนี่ยทำดีถึงขนาดที่ทราบว่าไปเวลาไหนห้างจะมีลดราคาช่วงเวลาไหนจะมีการใช้คูปองซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะสนับสนุนให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจัดการการบริโภคของตนเองเพราะว่านอกจากจะช่วยในเรื่องของการจัดการเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องการเติมสต็อกของในบ้านแล้วเนี่ยยังพูดถึงที่หยุนพูดว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในประเทศไทยในตอนนี้ food waste หรือว่าขยะอาหารเนี่ยเยอะมากคือเหมือนเราถือว่าเราผลิตได้เยอะก็ก็ทิ้งเยอะหรือเปล่า
เพราะว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์ บ้านเราไม่ได้ขาดแคลนอาหาร
เออ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้มากนะคะ
ใช่ ใช
อย่างบางบ้านเนี่ยเขาจะมี
่
list เลยว่าสัปดาห์นี้จะทานอาหารอะไรกัน แล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบตามนี้ มันก็จะไม่เหลืออย่างบางบ้านนะตู้เย็นแน่นมากนะคะ
ต้อง อืม
แน่นมาก freeze ไว้ freeze ไว้ถึงสัปดาห์ไปเติมไปเติม
ใช
ทีนี้ก็ทานไม่หมดจากของเดิมตู้เย็นไม่เคยว่างไม่เคยเคลียร์เลยแบบนี้นะคะ
่ ใช่ไม่เคยเคลียร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลองอาจจะกลับไปแล้วลองไปดูตู้เย็นของเรานะคะ พยายามเคลียร์นะคะ อันไหนที่ที่หมดอายุแล้วก็ทิ้งไป แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีการจัดการที่ดีขึ้น
อ่าถูกจะได้ไม่มีการทิ้งไป
นะคะเพราะว่า เรามีความรู้แล้วเราเป็น
ใช่
smart consumer แล้วเมื่อฟังรายการของเรานะคะ
ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ก็จะซื้อแต่พอดี
อืม
เพราะว่าเป็นเหมือนกันค่ะ อุ้ยไปตลาดนะคะ ผลไม้อันนี้ก็น่าทานอันนั้นก็น่าทาน
โอ้งามไปหมดเลย <laughs> อืม
ผักอันนี้ก็น่าทาน พอมาจริงๆแล้ว อ๋อ ไม่ ไม่ทำแล้วกับข้าววันนี้ขี้เกียจ
อืม
ก็ไปซื้อมา พอไปซื้อมาก็มีพลาสติกมา
อืม
ไปซื้อมาบางทีไม่อร่อยทานไม่หมดแบบเนี้ยค่ะก็มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสร้างขยะให้โลกนี้ก็คือ
อืมไม่หมด อืม
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่าจะโลกเราน่าจะไม่ไหวละ ถ้ามีขยะเยอะขนาด่นี้
อืมใช
อันนี้คือแค่เฉพาะอาหารนะคะ ไม่รวมอย่างอื่น
ใช่
ซึ่งในชีวิตเราเนี่ยจะมีขยะ ในในชีวิตประจำวันหรือว่าแต่ละวันที่เรานำขยะทิ้งนะคะมาทิ้งเนี่ยก็อาจจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าปริมาณไม่น้อยเลยนะคะทีนี้ปัจจุบันนะคะหลายองค์กรก็เริ่มมีมาตรการนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาขยะอาหารโดยร้านค้าปลีกนะคะช่วยลดอาหารที่ขายไม่หมดต่อวันแล้วก็อาหารที่ใกล้หมดอายุนะคะอย่างที่น้องกิ๊กได้ บอกมาเมื่อก่อนหน้านี้นะคะว่าเขาก็จะใช้มาตรการลดราคาแล้วก็มอบให้ผู้ยากไร้ในชุมชนทานนะคะก็คือเป็นการแบ่งปันด้วยคือลดราคาด้วยนะคะดีต่อหมายถึงว่าดีต่อเอ่อกระเป๋าสตางค์ของผู้บริโภคนะคะหรือว่าถ้าขายไม่หมดจริงๆเขาก็จะมีแจกจ่ายให้ชุมชนในละแวกใกล้เคียงนั้นนะคะไปรับประทานนะคะซึ่งก็ช่วยลดขยะแล้วก็ลดงบประมาณที่ใช้ในการจัดการในภาคอุตสาหกรรมนะคะที่มีการนำเศษวัตถุดิบเหลือใช้ไปรีไซเคิลเป็นปุ๋ยนะคะเป็นแก๊สชีวภาพนะคะหรือว่าสกัดสารอาหารที่ยังคงมีประโยชน์นะคะเอ่อเพื่อลดปริมาณขยะและทำให้ขยะเป็นศูนย์หรือว่า
อืม
zero waste นะคะ
พูดถึงทางองค์กรเนี่ยก็อย่างที่พี่หยุนบอกนะคะว่าปีหลังๆมานี้คือเราเนี่ยตื่นตัวกันเรื่องขยะแล้วก็เรื่องคาร์บอนกันเป็นมากพิเศษแล้วปีนี้ หรือว่าเรียกได้ว่า สองสาม ปีมานี้เป็นปีที่ทั่วโลกเนี่ยเริ่มมาโฟกัสถึงเรื่องของขยะในลักษณะของอาหารมากขึ้น
ค่ะ
อาจจะได้ยินข่าวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานะคะ ทางทางยุโรปเองเนี่ยก็คือเหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีในการเริ่มให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะอาหารนั่นเอง อย่างที่เราบอกว่าในบ้านเราก็มีองค์กรที่ตื่นตัวเหมือนกันก็คือเป็นการมองเห็นลักษณะที่เราจะช่วยกันลดขยะแล้วก็ไม่ใช่แค่การลดขยะอย่างเดียวเนาะแต่มันเป็นเรื่องของการที่เรา manage หรือว่าจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าคุ้มทุนมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งถือเป็นเรื่องดีเนาะเรียกได้ว่าเราลดเราลด ละเลิกบางอย่าง แล้วก็ยังสามารถช่วยพัฒนาอะไรหลายอย่างเพื่อคุณภาพชีวิตของทุกคน แล้วก็คุณภาพชีวิตของลูกหลาน แล้วก็อนาคตของโลกใบนี้ในอนาคตต่อไปนั่นเอง อย่างว่านะคะ เรื่องขององค์กรเนี่ยถ้าเป็นทางภาครัฐเนี่ยก็จะเห็นว่า ทางยุโรปเนี่ยหรือหลายคนอาจจะจำได้ว่าเมื่อประมาณปี สองพันสิบหก เนาะเราเคยได้ยินข่าวเรื่องที่รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยออกมาออกกฎหมายในเรื่องของ Food Waste Legislation ของยุโรปว่าโอเคหลังจากนี้ไปร้านค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตห้ามก็คือเป็นกฎหมายนะคะถือว่าผิดกฎหมายที่จะทิ้งขยะอาหาร อ่าคำว่าโหอ้าวแล้วทิ้งไม่ได้แล้วจะทำยังไงนี่ก็คือเป็นข่าวฮือฮามากเลยถ้าจำกันได้อ่าอาจจะหลายคนอาจจะจำได้ว่ามีเรื่องของการแบนเป็นแรกๆแต่หลังจากนั้นเขาก็เกิดเป็นกฎหมายขึ้นมาเลยว่าเขาห้ามสรรพสินค้าห้ามร้านค้าปลีกห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอาหารเนี่ยห้ามทิ้งหรือทำลายอาหารที่ยังไม่ได้ขายไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวเขาบอกเป็น food product ก็อาจจะเป็นผักผลไม้ด้วย
ค่ะ
หรือว่า เอ่อเขาเรียก produce ก็คือสินค้าสด
ค่ะ
อ่าปลาเปลเนื้อกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าห้ามทิ้งและทำลาย แล้วก็ยังมีผลทางกฎหมายบังคับให้ donate หรือว่าบริจาคนั่นเอง
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาตรงที่อาหารไปไม่ถึงผู้ที่ขาดแคลนใช่ไหม่คะ
ค่ะ อ่าใช เหมือนพี่หยุนบอกว่าเราเติบโตมาในอ่าได้ยินมาโดยตลอดว่า world hunger หรือว่าเอ่อประเทศโลกที่สามหรือเช่นเช่นทวีปแอฟริกาเป็นต้นที่เรายังได้ยินเรื่องของการอ่าหิวโหยเรื่องของอ่าปากท้องทั้งๆที่กำลังการผลิตเนี่ยเยอะขึ้นทุกวัน นอกจากจะมีเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเนี่ยก็มีเรื่องของการที่เราไม่สามารถนำส่งอาหารหลายอย่างเนี่ยถึงมือคนที่ต้องการได้ หลายคนอาจจะมองไกลมองบอกถึงเด็กแอฟริกา
ค่ะ
แต่ว่าทางยุโรปเองก็มีปัญหาเรื่องของผู้ยากไร้
ค่ะ
ชายไร้บ้านหญิงไร้บ้าน
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้คนที่ไม่ได้รับอาหารนะคะพี่หยุน
ค่ะ
ถูกไหมคะเนื่องจากอาหารส่วนใหญ่สำหรับการขายเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็หรือว่าจะเป็นเด็กๆในสถานสงเคราะห์หลายที่หรือว่าอ่าตามบ้านกำพร้าหรือว่าในเรื่องของอ่าบุคคลหลายคนที่อยู่ในองค์กรที่เป็นองค์กรการกุศลนะคะพี่หยุนที่เขาก็ต้องใช้เงินในการรันหรือว่าจัดการองค์กรนั้นแต่ก็ถือยังว่ายังขาดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถนำอาหารเหล่านั้นเนี่ยไปถึงมือเขาได้โดยที่ลดค่าใช้จ่ายขององค์กรที่เป็นองค์กรการกุศลเนี่ยอาหารนอกจากจะไม่ไปเป็นขยะแล้ว
ค่ะ
ยังไปถึงมือผู้ที่ต้องการอาหารอย่างที่พี่หยุนบอกด้วยว่าจริง
ค่ะ ค่ะไม่เปล่าประโยชน์นะคะ
ใช่ไม่ไม่ไม่งั้นมันก็ทิ้งไปเฉยๆเนาะ
ค่ะ
พูดถึงทางยุโรปเองเขาก็จะมีองค์กรสำหรับผู้ยากไร้ผู้ไร้บ้านเนี่ยหรือว่าองค์กรเพื่อเด็กๆเนี่ยก็น่าสามารถนำส่วนที่ไม่ได้ขายนะพี่หยุนนะคะบางอันไม่ได้หมดอายุนะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันขายไม่ออก
ค่ะ
อ่าหรือ
หมดอายุเนี่ยเอาไปให้เขาไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะมันทานไม่ได้เนาะ
ใช่ อ่ะ ในเรื่องของการหมดอายุคือเสียเนี่ยก็เขาห้ามบริจาคอยู่แล้วนะคะมันมีกฎหมายในทางนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของ best buy หรือว่า sell by หมายความว่ามันจะมีวันหมดอายุที่เป็นเขาใช้คำว่า best buy หมายถึงมันจะอร่อยที่สุดจนถึงวันนี้
ค่ะ
หลังจากนี้แล้วยังทานได้อยู่ยังไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยอร่อยอะไรประมาณนี้ค่ะพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยทางอเมริกาเองก็เริ่มตื่นตัวตามยุโรปแต่จริงๆแล้วยุโรปเป็นสหภาพแรกๆเลยที่เริ่มที่เริ่มพูดคุยถึงเรื่องนี้มากขึ้นเนาะนี่ก็นับเป็นเรื่องของการลดขยะของยุโรปด้วยก็คือทางอเมริกาเขาก็ว่ามีการลด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
tax หรือว่าลดภาษีสำหรับผู้บริจาคก็หมายความว่าทางผู้ประกอบการสินค้าร้านใดที่เอาไปบริจาคเนี่ยก็จะได้จ่ายภาษีน้อยลงมีเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของฉลากที่อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
Best Buy เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันเสียนะมันแค่แปลว่ามันไม่ค่อยอร่อยไม่ค่อยสด
อา ค่ะ อย่างอย่างประเทศไทยเราจะเห็น
อ่า
บี บี เอฟ
อ่าใช่ best before นั่นเองอ่า
ค่ะ ค่ะก็คือให้ทานก่อน แต่ว่าถ้าเกินจากนั้นไปวันสองวันเนี่ยมันทานได้นะมันไม่เสีย
ทานได้ไม่เสีย
แต่บาง บาง บางครั้งจะเห็นว่าเป็น อี เอ็กซ์ พี คือ expire
ก็คือ expire ก็คือหมดอายุนั่นเองอันนี้ทานไม่ได้ใช่นั่นก็คือจะกลายคือถามว่าเราสามารถลดขยะได้จนเหลือศูนย์ไหมมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีสิ่งที่หมดอายุอยู่จริงแต่ว่าถ้าเราสามารถจำกัดไอ้ตัวที่มันหมดอายุเสียจริงๆไม่สามารถนำไปทำอะไรได้อีกเนี่ยมันลดลงแน่นอน
คือหมดอายุ อันนั้นก็คือไม่ควรทานนะคะ ค่ะ ค่ะ อย่างแรกคือลดลง
อืม
แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเราบริหารจัดการดีๆเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ได้เพราะว่าเราจะมี
อืม อ่า ใช่เพราะว่า กินก่อนเสีย
เรา เราบริหารจัดการตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเลย
อืมใช่ เนิ่นๆใช่
ตั้งแต่การผลิตนะคะอ่า
ใช่
วางแผนการผลิต หรือว่าวางแผนการซื้อเนาะในครัวเรือนของเราแบบนี้นะคะ
ใช่วางแผนกัน ใช่ อืม พูดถึงเนี่ยเหมือนพี่หยุนบอกว่าหลังจากนี้ไปถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะมันก็จะไม่ใช่เรื่องของการที่มันลดลงอย่างเดียวแต่ว่าไอ้พวกที่ expire เนี่ยก็จะถูกกินไปก่อนที่มันจะหมดอายุนั่นเองหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือลดการเกิดการเสียโดยที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอ่ะพอพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงทางองค์กรภาครัฐพูดถึงเรื่องพี่หยุนบอกว่าเออเราสามารถเปลี่ยนได้ทำยังไงบ้างคะพี่หยุน
ค่ะ ค่ะ อ่า ถ้าในส่วนของในด้านของผู้บริโภคนะคะ ก็มีวิธีการง่ายๆเลยค่ะ ที่เราสามารถทำได้นะคะ หนึ่ง วางแผนการซื้ออาหารค่ะ ไม่ซื้อมากความจำเป็นนะคะ คือเราเองเนี่ยจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าอ่ะ ต่อหนึ่งมื้อเราทานข้าวนะคะ หนึ่งจานหรือว่าสองจานนะคะวันไหนหิวมากอาจจะอ่ะสองจานแบบนี้นะคะ
อืม
เราก็ซื้อได้แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะขาดสตินิดนึง พอหิวเราไปซื้อก็คือจะซื้อมากนะคะ อันนี้เราต้องมีสติแล้วก็วางแผนในการวางซื้อ อ่า ในการซื้ออาหารนะคะ สองก็คือการปรุงอาหารนะคะ ควรทำในปริมาณที่สามารถทานได้หมดไม่เหลือทิ้งนะคะ อันแรกคือเราพูดถึงการซื้อวัตถุดิบเนาะ อันที่สองก็คือเวลาปรุงเนี่ยก็คือปรุงให้พอดีนะคะ
อืม
หรือว่าสร้างสรรค์เมนูที่สามารถนำอาหารที่เหลือนะคะ ใกล้เสียมาบริโภคให้หมดนะคะ
อืม
สาม อาหารที่ซื้อมาเกินความต้องการ เช่นผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะ ถ้าหากว่าเราซื้อมาเยอะเราต้องหาวิธีเก็บรักษาให้ได้นานๆนะคะ
อืม
เพื่อลดการเน่าเสีย หรือเราอาจจะเป็นการถนอมอาหารก็ได้นะคะการถนอมอาหารเนี่ยก็เก็บรักษาไว้ไว้ทานได้นานนะคะ
อาใช่
สี่ การแยกขยะนะคะ ออกจากขยะอื่นค่ะ แล้วก็นำไปทำปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ อันเนี้ยก็ดีนะคะ ลดการใช้เคมีในการ
อืม
บำรุงต้นไม้เนาะ อาหารเราก็จะออร์แกนิกมากขึ้นนะคะ
อาใช่
ค่ะ แล้วก็ห้านะคะ อาหารแห้งค่ะ แล้วก็อาหารกระป๋องที่ฉลากอาหารระบุว่าควรบริโภคนะคะ อย่างที่น้องกิ๊กบอกไปว่า best before หรือว่า บี บี นะคะ บี บี หรือ บี บี อีนะคะ
อืม
อันนี้นะคะ สามารถบริโภคได้นะคะ เนื่องจากความเข้าใจผิด อาจจะคิดว่าเป็นอาหารเสีย แล้วก็ทิ้งลงขยะไปเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นวันที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะมีสภาพสด แล้วก็คุณภาพดีเยี่ยมนะคะ ก่อนวันที่ระบุไว้นะคะแล้วก็ทำให้หลายคนทิ้งไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เสีย มันก็เลยกลายเป็นขยะโดยที่เราไม่ไม่ทราบ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ เฉลากนะคะการอ่านฉลากบนอาหารนะคะค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราทุกคนนะคะร่วมมือกันในการแก้ปัญหาโดยแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเท่านั้นเองนะคะซึ่งดูแล้วไม่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรถ้าหากว่าเราตั้งใจที่จะทำนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เกินความจำเป็นนะคะแล้วก็ผู้ผลิตเนี่ยช่วยลดความสูญเสียอาหารที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการเกิดขยะอาหารก็จะสามารถลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันได้แน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นสาระความรู้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะรวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะก็ช่วยๆกันนะคะเพื่อโลกของเรานะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปอ่านบทความนี้ได้หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน S C E The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.